แล้วเจอโต๊ะสนุกนะ เดี๋ยวไปตั้งไลน์
เดิมทีเดียวนะครับ โปรแกรมการฝึกซ้อมถูกวางไว้ที่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที แต่โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้เห็นสภาพอากาศ ช่วงนี้ร้อนมากๆ ก็เลยย่นลงมาเหลือเพียงแค่ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ นี่คือภาพบรรยากาศการ training ณแคมป์กิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนโปรแกรมฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายที่เราจะบุกเยือนทีมแกร่งอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ สาม เมษายนที่จะถึงนี้นั่นเองล่ะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยซาวบรรยากาศการ training แบบสดๆ ให้กับแฟนคลับกิเลนผยองของเราได้ชมกันนะครับ ก็จะเก็บภาพเฉพาะบางส่วนที่สามารถบันทึกภาพได้นะฮะ ทั้งในส่วนการฝึกซ้อมของผู้เล่นและก็การฝึกซ้อมของผู้รักษาประตูนะครับ
อะไรติดวะ
Back. นี่แหละ
ตรงกลาง
เดี๋ยว turn and pass.
ตรงกลางไม่มี
Left, left, right.
ตรงกลางมีคนอ่ะ
Come on, come on, come on. Up, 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 up. ไปเลี้ยงกลับเลยถึงถึงต้นสุดท้ายเลี้ยงกลับ Come on, come on, come on น้อง easy เอา come on, pass move easy just turn pass บอลต่อเลยบอลต่อเลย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  Come on, easy, easy, just pass move ไป Come on, come on, come on, come on, easy, easy, move, move. Up, turn ball, turn ball, turn the ball.
สบายสบาย
Yes, just pass, turn easy, come on. Come on, move, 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 come on, come on, yes, yes. Come on, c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 ome on. Okay, next one, next one น้อง long pass ไปตัวนู้นแล้วก็ตัวนี้ขยับไปเล่น double pass แค่นั้นเอง เฮ้ยไป long pass and go up yeah long pass up come on yes yes move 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 yes up long pass come on up yes up move น้องพอเขาส่งไปแล้วค่อยขยับเขาส่งไปแล้วค่อยขยับน้อง up yes up after pass you go move to support come on after pass move to support yes after pass move to support come on up น้องส่งเสร็จแล้วค่อยขยับบอก up come on after you pass yes yes come on yes up pass move come on มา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 คุณภาพบอลหน่อยคุณภาพบอลหน่อยน้อง up quality ball quality ball yes up Come on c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 ome on put the one down put the
มา ต้นน้องมันจะขว้างตกพื้นให้อ่ะแต่ทีเนี้ยจะทำแค่สองลูกเอง ขว้างตกพื้นให้ปุ๊บพี่ต้นมาเซตตรงขาวพี่ยิงโอเคไหมครับ แล้วก็ค่อยไปเริ่มลงปาล์มทีนี้ต้องการสี่เซต คือง่ายๆเรามาเซตตำแหน่งมันไม่มีขึ้นลงขึ้นลงแค่นี้แน่ ลง วิ่งมาเร็วอย่าช้า ลง ถอยหลังนั่นแหละบอลตกพื้นวิ่งมา มา เอาใหม่เอาใหม่ เอ้ย เองก็ถอยหลังมาดิไอ้เทปเอ้ย มา เออ ฮะ ตามไป เอ้ยเท่าไหร่ครบยัง ลูกเนี้ยมันเหมือนอะไร เหมือนเวลามันคอสมาแล้วเราถอยมาเซตน่ะแล้วมันหม่งกดลงพื้นน่ะนะเข้าใจป่ะ Go มา มา ฮะ
แล้วเดี๋ยวช่วงค่ำๆก็ตามติดในส่วนของคอนเทนต์ของการรับประทานอาหารมื้อค่ำ ของเราขุนพลกิเลนผยองของเราได้ทางช่องเมืองทองทีวีนี่แหละครับ
Okay? Five pass, four goes across. Okay? You go เล่นเล่นหนึ่งสองสามผมก็เปลี่ยนไปใช่ ก้าวมาคนหนึ่งลอย โอเคไหม